ต้องเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ โดยเฉพาะบ้านใครที่มีเด็กตัวเล็กๆเพิ่งเดินได้
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยเหตุการณ์นี้เกิดกับคุณพ่อท่านหนึ่งครับ
อืม
ขับรถด้วยความที่รถก็สูงอยู่แล้ว
อืม
และพ่อกำลังจะขับรถออกจากบ้านไป
ค่ะ
จังหวะที่กำลังขับออกไปลูกน้อยวัยเพียงแค่1ขวบ เดินมาที่หน้ารถโดยที่คุณพ่อมองไม่เห็นนะฮะ สุดท้ายเกิดเหตุสลดขึ้นเพราะว่าคุณพ่อทับลูกเสียชีวิตครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้จะเห็นว่ามีเด็กวัยเพียงแค่1ขวบเนี่ยเดินไปที่บริเวณจากท้ายรถไปที่หน้ารถนะฮะโดยที่คุณพ่อเนี่ยเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่รู้ว่าลูกน้อยของตัวเอง เดินไปที่หน้ารถแล้วโดยเด็กหญิง1ขวบนี้เป็นชาวเมียนมาครับก็คุณพ่อกำลังจะขับรถออกจากบ้านโดยที่ไม่รู้นะฮะประกอบกับว่ารถคันนี้มันค่อนข้างจะสูงด้วยก็ยิ่งทำให้ไม่เห็นลูกเข้าไปใหญ่เลยโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยสภาพของเด็กเองเนี่ยก็ถูกทับไปเนี่ยคุณผู้ชมครับและตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติๆรวมไปถึงคุณพ่อเองร้องไห้เสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วก่อนจะมีการนำร่างของน้องเนี่ยไปชันสูตรนะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดซึ่งคุณพ่อเนี่ยบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับตอนนั้นตัวคุณพ่อเองกำลังจะออกไปทำงานเห็นเพียงแค่ลูกวัย3ขวบเนี่ยยืนอยู่ที่หลังรถเพียงแค่คนเดียวโดยที่คุณพ่อบอกว่าไม่เห็นลูกสาวอีกคนนึงเลยนะฮะเขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปจังหวะที่ขับออกไปตอนแรกเขายังไม่รู้ตัวเลยคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตะโกนมาบอกว่าหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
แล้วไอ้เด็กที่ถอยทับเนี่ยลูกใช่ไหม
ทับร่างของลูกแล้ว ด้วยความที่ตกใจวิ่งลงมาดูนะฮะ
คนเล็ก
จนเห็นว่าลูกเนี่ยนอนแน่นิ่งไปแล้วเลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันเกิดเหตุสลดขึ้นครับ
ผู้หญิง กี่ขวบแล้ว ขวบ 7 วัน มองไม่เห็นหรือไง มองไม่เห็นหรือไง
มองไม่เห็นผมเห็นแค่จุด คนโตคนเดียว
เห็นแต่คนโตลงอ๋อลงมาวิ่งเล่นสองคน
น่า
แล้วแม่เขาไปไหน
จะตามผมมา
แม่ไปไหนอะ
แม่ซักผ้าอยู่
อ๋อแม่ซักผ้าอยู่หลังบ้านแล้วลูกก็ตามเราออกมาสองคน
น่าจะตามผมมา
เบื้องต้นตำรวจนะฮะก็เลยมีการตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่โรงพักก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเชิญพ่อเนี่ยไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีเรื่องนี้ก็เลยต้องเอามาเตือนคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็กอย่าชะล่าใจเด็ดขาดต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลาคอยดูเด็กๆเอาไว้แม้ว่าจะปิดประตูไว้แล้วก็ตามแต่บางที
ค่ะ
เขาเปิดประตูเองได้เขายังออกไปอยู่เพราะฉะนั้นต้องมีผู้ใหญ่คอยดูเขาห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้เกิดขึ้นได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
อืม ค่ะ